สวัสดีค่ะทุกคนมาอัดคลิปนี้เป็นการเฉพาะกิจ เพราะว่าอยากที่จะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ พัน sats แรก หรือว่า พันซาโตชิแรกสำหรับขวัญนะคะสำหรับช่องนี้เนาะแล้วก็ได้รับข้อความดีๆมาว่าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขวัญขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครนะคะ แต่ว่าขวัญดีใจมากๆเลยค่ะ มันเป็นแบบกำลังใจที่สำคัญเลยเนาะมันไม่ได้สำคัญว่ามันจะเป็นจำนวนเงินที่มากหรือว่าน้อย แต่แบบมันคือกำลังใจอะเออมันเป็นกำลังใจว่าเออสิ่งที่เราทำอะค่ะ ก็มีคนมองเห็นด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็จริงๆกำลังจะกินข้าวเนาะแต่ว่าอยู่ๆก็มีข้อความเข้าก็เอ้า แปลกๆ เพราะว่าปกติ Wallet of Satoshi อะไม่เคยแจ้งเตือนเลย แล้วอยู่ๆก็แจ้งเตือนด้วยข้อความนี้ว่าเฮ้ยเราเพิ่งได้รับหนึ่งพัน sats อย่างเงี้ยค่ะก็งงๆเหมือนกันเนาะตอนนั้นก็คือกำลังดูเอ่อพี่พอที่สัมภาษณ์เอ่อคุณอูนนะคะกับพี่แพทอยู่นะคะก็อืม ก็กำลังชิวๆแล้วก็จะกินข้าวแล้วก็อยู่ๆข้อความเข้าเนาะก็เลยกะว่าเอ๊ะเราต้องรีบทำเลย เพราะว่ารู้สึกอยากขอบคุณมากเนาะเดี๋ยวแบบว่า moment เนี้ยมันจะหลุดไปนะคะก็คือยังไม่ต้องกินข้าวรีบมาอัดคลิปเลยนะคะเพราะว่ารู้สึก ตื่นเต้นรู้สึกดีใจรู้สึกภูมิใจคือมันเป็นความรู้สึกในเชิงบวกมากๆเลยค่ะทุกคนคือเมื่อวันเมื่อวันก่อนอะขวัญเพิ่งโพสต์เออแชร์เอ่อบทความ พี ดี เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่หน้าจากเอ่อคริปโตไมเนาะเพจที่เขา research ข้อมูลเกี่ยวกับบิตคอยอย่างเงี้ยค่ะคนก็เออแชร์ว่าเออโลกนี้น่าอยู่เพราะว่ามีคนใจดีเออทำ พี ดี เอฟ ให้ฟรีๆหนึ่งร้อยยี่สิบสี่หน้าเลยนะคะวันนี้ขวัญก็ได้รับคนใจดีได้รับสิ่งดีๆจากคนใจดีมาอีกหนึ่งครั้งเนาะขวัญก็รู้สึกว่าเอ้ย เออโลกนี้น่าอยู่เพราะมีคนใจดีจริงๆเนาะแล้วขวัญก็จะพยายามที่จะใจดีกับทุกคนจะพยายาม ส่งต่อความรู้ดีๆที่เท่าที่ความสามารถขวัญทำได้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณจริงๆขอบคุณอีกครั้งนะคะทุกคนก็เอ่อต้องการที่จะติดตามขวัญนะคะติดตามได้สามช่องทางเลยค่ะ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok และหากต้องการสนับสนุนนะคะตอนนี้ขวัญรับเป็นเอ่อ Lightning Network นะคะเป็นผ่าน Wallet of Satoshi ค่ะทุกคนขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ